ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาวไร่มันสำปะหลัง เอาไปขายมา แล้วพี่น้องหนึ่งรถครับ ไม่เป็นไปตามเป้าครับ ราคาไม่เป็นไปตามเป้า ที่วางไว้ครับ วัดเปอร์เซ็นต์แป้งมาไม่อยากพูดเลยพี่น้องหัวมันใหญ่ๆครับ นี่มันมันพันธุ์อะไรครับเนี่ย ดูพี่น้องนี่ หัวมันครับนี่แตกครับนี่ นี่ ดูครับ หัวใหญ่นะแต่ว่า ดูครับนี่ แตกรายงาครับนี่ แต่ว่าน้ำหนักดีนะ พันธุ์อะไรไม่รู้ครับนี่ ดู มีแต่หัวใหญ่ๆครับนี่ เอ้ยดูครับมันแตกครับเนี่ย เจ้าของไร่ฉีดระเบิดหัวหรือเปล่าถึงหัวแตก ไปวัดแป้งมาไม่มีแป้งครับ นะพี่น้องหัวใหญ่ๆนะแต่ว่า ดูครับนี่พันธุ์อะไรครับนี่พอเห็นหัวแตกครับนี่ ไปวัดแป้งมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ นึกว่าจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลานมันเขาซื้อสองบาทยี่สิบนะครับ แป้ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับ หัวใหญ่ก็จริงครับแต่ว่าไม่มีแป้งนะ ไม่รู้พันธุ์อะไร ได้ยินว่าใจแอนใจแอน ใจแอนยังก่อนเขาเอิญนะใจแอนยังก่อน เฮ้ยนกเขาเอิญใจแอนยังก่อน บ่ ใจแอนบ่ หัวใหญ่นะพี่น้องนะดูหัวครับแต่ว่า หัวใหญ่แต่ว่าใจเหลืองนะ มีน้ำซ้ำแตกรายงาครับนี่โอ้ดูหัวเท่าขาครับนี่ หัวปันขาสาวสักหน่อยครับฮะ
สรุปแล้วกูว่าพันหนึ่งกี่ไร่ก็เก็บก่อน เก็บลูกว่าว่าได้สิบเจ็ดสิบแปด
ไม่มีแป้งนะพี่น้องนะดูแตกรายงาครับนี่ โอ้ย ดีที่มันหนักนะถ้าถ้าเกิดไม่หนักนี่ ถ้าเกิดขุดขายช่วงเดือนที่แล้วนี่น่าจะได้บาทห้าสิบนะ
คนตางอน
ไม่บ้านเฮาบ่ทันแต่มึงมาทันมึงเอาพันธุ์นั้นมาปลูก
ไม่เคยเห็น
นี่ครับโอ้พันมันครับ
ตามันไอ้มองตามัน
ดูโอ้ยหัวมันครับนี่
แกงหนาวก็มาปลูกสวนในบ้านได้สองรถหกล้อ
แตกรายงานนะพี่น้องนะ ถ้าเป็น ถ้าแตกรายงานแบบนี้ถ้าเป็นพระนี่น่าจะได้หลายแสนครับ ดูว่ามันหัวแตกครับ พันอะไรไม่รู้ เจ้าของไร่ก็แค่ไปซื้อมาครับน่าจะโดนเขาหลอก
ที่บังดูนี่อ่ะนี่อ่ะ
น่าจะโดนเขาหลอกมาครับนี่ ไม่มีแป้งนะพี่น้องนะ ตัดออกมีน้ำด้วยนะ
ไอ้แอนใครใครใครพวกเพชรนะ
น่าจะโดนเขาหลอกขาย พันมันครับเนี่ยเห็นว่าราคาถูกครับเอามาเลย เอามาแถวๆชุมพวงครับเนี่ย โอ้เอาไปขายดีนะพี่น้องที่เขาเอานะเขาบอกว่า ให้เต็มที่สองบาทยี่สิบครับ เจ้าอื่นเขาได้สองบาทแปดสิบสองบาทเก้าสิบครับ
เจ้านี้เน้นน้ำหนัก
เห็นใจแทนเจ้าของไร่ครับนี่คนงานก็เยอะนะพี่น้องนะค่าปุ๋ยก็แพงนะ ค่าต้นทุนก็เยอะนะค่าแรงสามร้อยบาทนะพี่น้องนี่เห็นอย่างนี้นะ เนี่ย ไม่รู้จะพูดยังไงนะเอาไว้ขายแล้วก็ตามนั้นพี่น้องเอาเก็บใส่ยุ้งไว้เหมือนข้าวไม่ได้นะ ดูสิบเอ็ดไร่จะได้ถึง เจ็ดแปดหมื่นไหมครับนี่ถ้าเป็นแบบนี้ครับเนี่ย ถ้าไม่ได้ถึงแปดหมื่นถือว่า ตามนั้นพี่น้องขาดทุน ดูครับ หัวเล็กๆก็แตกรายงานครับสงสัยระเบิดหัว เออ เบิ่งเนาะโอนพลอยเนาะ
เพิ่นเอามาตำมันจาผมได้มา
ฮะ
ยายแอนเอามาตำมันจาเดี๋ยวพยาบาลทูมา
โอ้มันจ่าคือเขาต้มแล้ว
มันคล้ายๆพวงเพชรล่ะ
พวงเพชรยังมีแป้งนะพี่น้องพวงเพชรกู้ขุดตอนนี้นะประมาณสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะครับพวงเพชร เพราะว่าฝนทิ้งช่วงนะ นี่ว่าจะได้ลดละ หมื่นสองหมื่นนะครับ เกือบไม่ถึงหมื่นนะครับมัน หกตันเจ็ดนะครับเมื่อกี้ถอย ใครเป็นแบบแปลงนี้พี่น้องคอมเมนต์มาเลยครับไม่รู้เหมือนกันครับว่าพันธุ์อะไรครับ นี่ครับ สิบไร่นะพี่น้องแปลงนี้ครับ โอ้ดูหัวมัน ว้าไม่อยากพูดเลยพี่น้องดูครับ เออใจเหลืองนะ ใจออกเหลืองๆนะครับ หัวใหญ่ก็จริงนะ หรือว่ามันเป็นที่ดินครับนี่ นี่ครับ โอ้กองในกองนั้นพี่น้องหรือว่าเป็นที่ดินนะ เนี่ยมันแตกครับ โอ้หัวมัน ดู ไม่มีแป้งนะพี่น้องนะใจเหลือง ดูพี่น้องนะดูใจนะเป็นใจนะใจเหลืองๆนะครับนี่ โอ้รถเหยียบสะเลยพี่น้องเอ้ย ถ้ามันมีแป้งนะ รถเหยียบไม่แตกนะกระเด็นออกเลยนะ
ก็เลี้ยเลย
รถมอเตอร์ไซค์นะ ไม่ใช่หกล้อ <laughs> ถ้าหกล้อเนี่ยแตกอยู่แล้วครับ เอารถที่สองนะพี่น้องนะ รถแรกผ่านไปครับ สองบาทยี่สิบโอ้
ได้พันมาเอาเด้อ
ว่ากันไปพี่น้องนะ เจ้าของไร่น่าจะโดนหลอกขายพันมันนะครับดูแล้ว
บอกกันว่า
ถามเจ้าของไร่ไม่รู้เลยว่าพันอะไรครับเห็นราคาถูกเอาเลยครับ
ประกาศแน่แม่ให้พันเงี้ยไปออกไปกันพาไปด้วยที่เดียว
<laughs>
แล้วที่เดียว ที่เดียว
เจ้าของไร่มาเดินดูมันนี่เห็นดินแตกๆข้างแหงดีใจครับ มันหัวใหญ่ ที่ไหนได้ไม่มีแป้งครับ วันนี้จ้างคนงานมาสิบห้าคนนะพี่น้อง สิบห้าคนคนละสามร้อยครับ
ติดต่อพันมันเด้อบอกกัน
คิดดูพี่น้องคูณเอาครับ
เอาบ่มีเด้
เราให้พี่น้องดูผมก็เพิ่งเคยเห็นครับหัวมันแบบนี้ครับเนี่ย
บอกไว้ไว้ที่ผมเดี๋ยวเบิ่งครับ
หรือว่าเป็นที่ดิน อันนี้ไม่แน่ใจนะดินก็ดินดีนะพี่น้องนะเพราะว่าเอาเจ้าของไร่เอาขี้ไก่ใส่ครับ น่าจะเป็นขี้ไก่แกบนะพี่น้องเอาใส่ ดูลุ้นว่าแปลงนี้สิบไร่จะได้กี่ตันครับ
เดี๋ยวไปลงมันอายเขา เจ็ดไรเขาเลยเจ็ดสิบแปด อายหลายหลายไม่ติดลิขสิทธิ์ หาตังกับบุ้งแล้ว
เดี๋ยว ซุ่มหนีสิมาหาตี เอามันอยู่หนีต้นนี่แม่ตี ไป ว่ากันไปพี่น้อง
ไปไปไป
เราสู่กันฟังครับ
ใจขอไปทาแป้งก็จะเข้าได้บ้าง
เราสู่กันฟังพี่น้องชาวไร่มันครับก็จะประมาณนี้นะพี่น้องนะ ธรรมดาครับ สินค้าที่เรากำหนดราคาไม่ได้ครับก็ต้องโดนกดวันยังค่ำนะ โอ้หัวใหญ่หัวใหญ่แต่ว่า ราคาไม่ดี แป้งไม่ดีนะพี่น้องนะ ก็ใส่หกล้อนะเมื่อกี้ไปรถหนึ่งครับ ใส่พี่ร็อกพี่ร็อกในตำนาน สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ YouTube Num Excavator ครับหรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจ Num Excavator ครับ วันนี้ไม่ได้ไปบ่อดินพี่น้องวันนี้มารับจ็อบรับจ็อบ หาตังค์ ซื้อน้ำมัน เติมรถกระบะไปถ่ายคลิปครับผม เอาว่ากันไปพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมสวัสดีครับ